เสียปิงของเราแล้วโอ้ ถ้าไม่ได้เสียปิงนี้ แย่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ตาย ดำไม่ขึ้นนะครับเช้านี้ โอ้ นี่เสียปิงดำให้นะครับตัวลูกมัน แท่นดำขาดนะครับ โอ้ ขี้มาจากฟักเกอร์เลยนะครับ โอ้ เนี่ยนะครับ เป็นลูกๆเลยนะครับนี่แท่นดำขาด สายก็หลุด รั่วนะครับ ไม่โกโกยแล้วครับงานนี้ เสียเงินอีก โอเคครับผมขอบคุณครับ นี่นะครับ เสียปิงนะครับ ตัวช่วย โอ้ ไม่ได้เสียปิงนี่ก็คือแย่เลยนะครับเนี่ย มัดจำไว้ก่อนครับเข้าอู่ก่อน อ่ะพอดีพอดีพอดี นี่นะครับ เป็นมัดจำไว้ก่อนครับโอ้ยตาย ดำแท่นดำขาดนะครับ เดี๋ยวไปมัดไว้ก่อนนะครับ